เปิดภาพล่าสุดแอร์ภัณฑิลาหลังคลอดลูกสาวน้องทิลาได้ แปด วันหุ่นเป๊ะมาก ก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดี เมื่อแอร์ภัณฑิลาคลอดลูกสาวน้องทิลาจิ้มลิ้มตัวขาวจั๊วอมชมพูมาก โดยงานนี้เธอนั้นได้โพสต์ภาพแรก และได้ระบุข้อความว่า Day one Baby ทิรารายงานตัวค่ะ Hashtag Bunny ทิลา Hashtag Baby ทิลา Hashtag อแอร์เอง Hashtag Bunnier ท่ามกลางคนในแวดวงวงการบันเทิง แล้วก็ชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันอย่างมากมายอาทิเช่น ปุ้มปนัดดา ดิวอริสรา และแพทริเซียกู๊ดเป็นต้น วันนี้เราก็จะพาทุกท่านเปิดภาพล่าสุดของแอร์ภัณฑิลา หลังจากที่เธอนั้นได้คลอดลูกสาวน้องทิลาได้ แปด วัน โหหุ่นเป๊ะมาก ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า คุณแม่ผอมไวมาก ไม่เหมือนคนเพิ่งคลอดเลยอาสวยจังละแม่ หุ่นเหมือนไม่เคยท้องเลยค่ะ ไม่เหมือนคนเพิ่งคลอดเลยอาสวยจังละแม่เป็นต้น